เรือใบหงแดงเสมอกันไปสุดมัน สวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับนักเตะ .com อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ไปวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันก็เป็นต้องบอกว่าเป็นศึกบิ๊กแมตช์ประจำพรีเมียร์ลีกในวันนี้เลยนะครับผมในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างอันดับ1แล้วก็อันดับ2อันดับ1อย่างแมนซิตี้นะครับแล้วก็อันดับ2อย่างลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกว่าแมนซิตี้นี่เก็บได้28คะแนนนะยิงโหดมากเลยทะลุไปถึง32ประตูแล้วนะครับโอ้โหจากแค่12เกมเท่านั้นเองนะครับลิเวอร์พูลก็ยิงไป27ประตูนะครับมี27แต้มนะครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมทั้ง2ทีมกันแล้วกันนะครับแมนซิตี้นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้กำลังร้อนแรงนะครับ <coughs> ล่าสุดนะเก็บแต้มล้ำอันดับ1ของตารางคะแนนไว้ได้นะครับก็ แต่ว่าต้องบอกฤดูกาลนี้นะครับพรีเมียร์ลีกเป็นอะไรไม่รู้นะครับนักเตะบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะครับอาจจะเป็นเพราะโปรแกรมที่มันกระหน่ำ summer sale หรือเปล่านะครับทำให้นักเตะนี่โอ้โหกรอบแห้งแล้วก็โปรแกรมเตะที่ถี่ยิบในบางช่วงเวลานะครับทำให้นักเตะที่กรอบมาแมนซีนี่ก็จะไม่มีทางด้านของโอ้เควินเดบอยนะครับจอห์นสโตนโควาซิสนะครับที่เจ็บยาวนะครับโอ้โหแล้วก็ต้องเช็คฟิตทางด้านของนาธานาเก้นะครับนูเนสนะครับแล้วก็ <coughs> ทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยมาจากทีมชาตินะครับแต่คาดว่าน่าจะลงสนามได้ไม่มีปัญหานะครับผมเอามาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของแมนซิตี้แล้วกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นแอนเดอร์สันนะครับเป็นทางด้านกวาดิโอดีอาร์สคายวอลเกอร์นะครับโดกูคันจี้โรดี้แล้วก็ฟิลโฟเดนรวมถึงแบรนโดซินวาแล้วก็อาวาเลสครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ความพร้อมของทางลิเวอร์พูลนะครับก็ตอนนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้ทางด้านของฝั่งแมนซิตี้เหมือนกันนะครับก็รั้งอันดับ2ของตารางนะครับผมก็ห่างกันแค่1แต้มเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้เป็นการแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูงด้วยนะครับถ้าแมนซีชนะก็อยู่อันดับ1ต่อไปถ้าลิเวอร์พูลชนะก็ขึ้นไปแซงเป็นอันดับ1เลยนะครับผมก็ แต่ว่าจะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับสำหรับลิเวอร์พูลก็เป็นเตียโก้นะครับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับโอ้โหแล้วก็ต้องเช็คฟิตทางด้านของกติโจนโจโกเมสโกนาเต้นะครับผม ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทางลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอลิสันเบเกอร์นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมาติปฟานไดนะครับแล้วก็ซิมิคาสนะครับกองกลางก็เป็นซาบัสไลนะครับแม็กลิสเตอร์แล้วก็กาเฟนเบิร์กนะครับผมซาร่านูนเยสแล้วก็เดโกโชต้านะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้ผมมองว่าใส่กันแหลกแน่นอนเป็นเกมที่เปิดเกมรุกแน่นอนคงไม่มีเกมรับให้เห็นสักเท่าไหร่นะครับผมใส่กันแหลกแลกกันไปแลกกันมานะครับแต่ว่า สุดท้ายก็คิดว่าน่าจะเสมอกันแบบมีสกอร์ไปอย่างสุดมันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าน่าจะกินกันไม่ลงเพราะว่ามันเป็นความกดดันประมาณนึงเหมือนกันนะแพ้ชนะมีผลต่อตำแหน่งจ่าฝูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ถึงจะบุกกันใส่กันแต่ว่าอยู่ใน ภายใต้การรัดกุมประมาณนึงเลยนะครับก็น่าจะเสมอกันไปโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นักเตะ .com ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ